บทที่301เคราะห์ร้ายอันน่ากลัว สหายน้อยคนหนึ่งเกิดปัญหาเป็นหมายเลข5หรือผู้เยาว์คนไหนที่นักบวชเต๋าจินเหลียนรู้จัก สวีชีอันทำท่าสงสัยและคนจริงจัง สหายน้อยของท่านนักบวชอยู่ที่ใดเล่าต้องให้ข้าเรียกระดมพลคนในราชสำนักหรือไม่ นักบวชเต๋าจินเหลียนส่ายหน้าอยู่ที่เซียงโจว เซียงโจวอยู่ทางใต้ของเมืองหลวงห่างออกไปประมาณ400ลี้ไม่ใกล้แต่ก็ไม่ไกลสวีชีอันขมวดคิ้ว ท่านนักบวชมีปัญหาย่อมเป็นภาระหน้าที่ของข้า แต่ข้าต้องไปขอลาหยุดกับที่ทำการปกครองเสียก่อนถึงอย่างไรครั้งนี้ก็เป็นการเดินทางไกล นักบวชเต๋าจินเหลียนพยักหน้า ท่านให้บ่าวในจวนไปขอลาแทนในวันพรุ่งนี้คืนนี้เราออกเดินทางกันเถิดเวลากระชั้นชิดนัก จริงสิศาสดาพยากรณ์คนนั้นเล่าหากจะตามหาคนก็ต้องใช้วิชามองปราณ นางอยู่ที่สำนักโรจานสวิชีอันพ่นลม และพูดด้วยน้ำเสียงติดตลกตกลงข้าจะไปตามหาที่บ้านเดิมของนาง ศาสดาพยากรณ์คนนี้ต้องเป็นสตรีแน่ๆหมายเลข6เหิงหยวนและหมายเลข4ชูหยวนเจินต่างก็คาดเดาในเวลาเดียวกัน ทั้งสามเข้าไปรอในห้องทันทีส่วนสิวันวิชินก็จูงแม่ม้าน้อยจากสวนหลังบ้านก่อนจะควบขี่ไปยังสำนักโหราจารย์ แสงไฟของสำนักโรจารย์ติดสว่างตลอดทั้งคืนสวีชีอันเข้าไปยังโถงชั้นที่หนึ่งแล้วเอ่ยถามเหล่าหมอยาที่กำลังศึกษาบางอย่างกันอยู่ศิษย์พี่ท่านใดบอกได้บ้าง ข้ามาตามหาศิษย์พี่หญิงจงหลี บรรยากาศแข็งค้างไปชั่วขณะเหล่าหมอยามองสบตากันจากนั้นก็กล่าวว่าศิษย์พี่หญิงจงหลีอยู่ชั้นใต้ดินใต้เท้าโปรดรอสักครู่ ร่างสวมชุดขาวเดินเข้าไปข้างในเพียงไม่กี่วินาทีก็ได้ยินเสียงคำรามดังขึ้นศิษย์พี่หญิงจงหลีใต้เท้าสวีมาหาท่าน พูดจบหวนท่านนั้นก็รีบวิ่งออกมาอย่างรีบร้อนราวกับมีแมลงยักย้ายไล่ตามหลัง ภายในห้องโถงร่างสวมชุดขาวคนอื่นๆ ต่างพากันละมือจากงานแล้ววิ่งไปที่บันไดพริบตาเดียวภายในห้องโถงก็เงียบกริบนอกจากสวีชีอันก็ไม่เหลือใครอีก ผ่านไปอีกไม่กี่นาทีจงหลีก็เดินออกมาจากด้านในเส้นผมแผ่สยายนุ่งห่มผ้าหยาบก้มศีรษะเล็กน้อย แต่งกายไว้ทุกถูกระเบียบตามทำนองคลองธรรม ข้าต้องออกไปทำธุระนอกเมืองหลวงจะกลับมาเร็วๆนี้และต้องการกำลังของเจ้าสวีชีอันพูดตรงๆอย่างไม่เกรงใจ จงหลีพยักหน้ารับเชื่อฟังอย่างที่มนุษย์เครื่องจักรควรเป็น ทั้งสองออกจากสำนักโรจานไปด้วยกันสวีชีอันขี่ม้าจงหลีเดินเท้าทว่าความเร็วไม่ต่ำไปกว่าแม่ม้าน้อยเลย ไม่นานก็กลับมาถึงจวนสกุลสวีมารวมตัวกับพรรคฟ้าดินทั้งสามคนโดยมีนักบวชเต๋าจินเหลียนเป็นผู้นำชูหยวนเจินกล่าวว่ากลางเมืองชั้นในห่อเหินยากนัก เราไปเมืองชั้นนอกเถิดรบกวนพี่สวีพาเราออกไปด้วย หากมีเขาคนเดียวการห่อออกจากเมืองชั้นในไม่ใช่เรื่องยากยอดฝีมือในเมืองจะไม่ลงมือขัดขวางหรือโจมตีด้วยเห็นแก่ฐานะของนิกายมนุษย์ แต่หากจำนวนคนมากเกินไปก็ไม่อาจหลับตาข้างหนึ่งปล่อยผ่านไปได้มีแต่จะเพิ่มความยุ่งยากเข้าไปอีก สวีชีอันพาทั้งสามคนออกจากจวนไปมีของเงินอย่างสวีชีอันนำทางไปไม่ว่าหน่วยลาดตระเวนหรือกองดาบก็ทำแค่สอบถามตามปกติไม่ได้ขัดขวางอะไร ระหว่างทางนักบวชเต๋าจินเหลียนก็มองสวีชีอันแล้วเอ่ยเสียงขรึมหมายเลข5หายไป ชูหยวนเจินหันไปมองสวีชีอันทันที สวีชีอันมึนงงท่านนักบวชพูดถึงอะไรเหตุใดวันนี้ท่านนักบวชถึงไม่ติดแมวเล่า นักบวชเต๋าจินเหลียนกล่าวเสียงเรียบหมายเลข5คือหมายเลขผู้ครอบครองชิ้นส่วนหนังสือปฐพีเรื่องนี้ท่านน่าจะทราบดีเรื่องที่ช่วยเหิงหยวนในวันนั้นต้องขอบคุณมากท่านพูดถึงแมวอะไร สวีชีอันส่งเสียงอ้อไม่มีอะไรข้าจำผิดเอง นักบวชเต๋าจินเหลียนพยักหน้าอย่างพอใจ สวีชีอันก็พยักหน้าอย่างพอใจ ชูหยวนเจินมองทั้งสองก่อนจะหันไปมองเหิงหยวนแล้วพูดยิ้มยิ้มที่ช่วยไต้ซือเหิงหยวนตอนคดีสั่งผอหน้าหรือ นักบวชเต๋าเหิงหยวนประสานมือตอนนั้นต้องขอบคุณใต้เท้าสวีมาก เหิงหยวนถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีสั่งผอจริงตอนที่อยู่ในชิ้นส่วนหนังสือปฐพีเขาเคยบอกว่าที่สามารถรอดจากที่ทำการหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลมาได้ต้องยกเป็นความดีความชอบของสวีชีอันดูจากตอนนี้ดูเหมือนเรื่องนี้ยังมีเบื้องลึกเบื้องหลังซ่อนอยู่นักบวชเตาจินเหลียนติดต่อสวีชีอันผ่านหมายเลข3หรือก็คือสวีชีอันรู้ถึงการมีอยู่ของพรรคฟ้าดินและชิ้นส่วนหนังสือปฐพี หากเป็นเช่นนี้ก็ยิ่งมั่นใจในข้อสันนิษฐานว่า แม้นักบวชเตาจินเหลียนจะมอบชิ้นส่วนหนังสือปฐพีให้สวีซินเหนียนบัณฑิตของสำนักวิลู่แต่ความจริงเขาต้องการคนทั้งสอง ชูหยวนเจินยิ้มโดยไม่พูดอะไร เมื่อถึงเมืองชั้นนอกชูหยวนเจินก็ตบหลังดาบซึ่งเป็นอาวุธเวทมนต์ของนิกายมนุษย์ก็ลอยออกมาพร้อมฝักลอยเคว้งอยู่กลางอากาศ นักบวชเต๋าจินเหลียนหยิบนกกระเรียนกระดาษจากอกแล้วโยนออกไปเบาๆนกกระเรียนกระดาษก็กลายร่างเป็นนกยาวเจ็ดฉือกระพือปีกบินโฉบในพริบตา ท่านนักบวชข้าไปด้วยสวิชีอันรีบพูด เจ้าโง่นี่เลือกได้ทั้งหมดชูหยวนเจินเป็นตัวยืนส่วนนักบวชเต๋าจินเหลียนเป็นตัวนั่ง เหิงหยวนกับชูหยวนเจินเหยียบฝักดาบเสียงฟิวดังขึ้นพร้อมทะยานออกไป หลังจากสวีชีอันและนักบวชเต๋าจินเหลียนนั่งลงบนหลังนกกระเรียนขาวก็เพิ่งพบว่าพื้นที่ไม่พอไม่มีที่นั่งให้จงหลีแล้ว โหนสามารถห่อได้หรือไม่สวิชีอันก้มถามสตรีไว้ทุกด้านล่าง ไม่ได้ค่ายกลเคลื่อนที่พริบตาต้องเป็นขั้นสี่จึงจะใช้ได้จงหลีสายหน้า สวีชีอันมองไปรอบๆก่อนจะหยุดที่ต้นขาตัวเอง ไม่มีปัญหานักบวชเต๋าจิเหลียนถอดปิ่นไม้แล้วโยนให้จงหลี จงหลีรับปิ่นไม้แล้วมันก็พานางทะยานขึ้นฟ้าเสียงดังฟิวตามหลังดาบบินของชูหยวนเจิน ท่านนักบวชท่านลดทางของตัวเองแล้วสวีชีอันคิดในใจ นกกระเรียนขาวกระพือปีกโบยบิน กระบี่บินนกกระเรียนกระดาษและปิ่นไม้บินสูงขึ้นช้าๆภาพบนพื้นดินเริ่มเลือนราง ฟิว เมฆหมอกแหวกออกเมื่อหนึ่งกระบี่หนึ่งนกกระเรียนพุ่งเข้าไป ท้องฟ้ายามราตรีเป็นสีฟ้าราวกับถูกชำระล้างพระจันทร์เสี้ยวแขวนอยู่กลางผืนฟ้าทะเลเมฆแข็งตัวอยู่ใต้ฝ่าเท้าไม่ขยับเขยื้อน โลกพลันสงบเงียบในพริบตา เราเข้ามาในชั้นผิงหลิวหนึ่งแล้วสวิชีอันส่งกระแสจิต ลมพัดแรงเสียจนเขาลืมตาไม่ได้พอเสียงพูดออกจากปากก็ถูกลมแรงพัดขาดทันทีจึงสื่อสารได้เฉพาะกระแสจิตเท่านั้น นักบวชเต๋าจินเหลียนก็หลับตาเช่นกันใช้จิตเดิมแทนดวงตาเมื่อได้ยินกระแสจิตจากสวิชีอันก็ถามอย่างแปลกใจชั้นผิงหลิวหรือ ข้าแค่พูดไปเรื่อยเปื่อยท่านนักบวชเล่าเรื่องหมายเลข5ให้ฟังหน่อยสิสวิชีอันส่งกระแสจิตไป คราวก่อนการสื่อสารภายในพักฟ้าดินสิ้นสุดลงหมายเลข5ก็ขาดการติดต่อไปแล้ว ตอนนั้นข้ายังสัมผัสตำแหน่งของชิ้นส่วนหนังสือปฐพีในเซียงโจวได้แต่จู่ๆวันต่อมาก็ตัดขาดกับชิ้นส่วนไปเสียอย่างนั้น นักบวชเต๋าจินเหลียนกล่าวเสียงขรึม หมายเลข5เจอกับเต๋ามานิกายปฐพีหรือสวิชีอันสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยขณะคาดเดา อาจเป็นไปได้นักบวชเต๋าจินเหลียนพยักหน้า เพราะอย่างนี้ท่านถึงมาเชิญข้าเหิงหยวนกับชูหยวนเจินคิด ความปรารถนาในการอยู่รอดของท่านนักบวชแข็งแกร่งยิ่งนักสวิชีอันพยักหน้าพลางประเมินพลังต่อสู้ฝ่ายตน ภายนอกคือระบบทหารแต่ความจริงแล้วชูหยวนเจินผู้ฝึกวิถีกระบี่แห่งนิกายมนุษย์น่าจะมีพลังต่อสู้ที่แท้จริงที่ขั้นสี่หรือหากไม่ถึงก็ไม่ได้ด้อยไปกว่านี้มากนัก ภายนอกคือระบบสำนักพุทธแต่ความจริงแล้วคือหมายเลข6เหิงหยวนคนนี้ยังสรุปไม่ได้เพราะถึงอย่างไรก็ไม่เคยประมือด้วยเหิงหยวน ยังมีประสบการณ์การต่อสู้น้อยมากด้วย แล้วก็นักบวชเต๋าจินเหลียนจำได้ว่าตอนนั้นเขาเคยถูกจือเหลียนที่อยู่ขั้นสี่ไล่ฆ่าและหนีเข้ามาในเมืองหลวงความแข็งแกร่งของนักบวชเต๋าจินเหลียนน่าจะไม่ได้ไปกว่าขั้นสี่ เหตุผลก็เพราะเขาไม่ถูกจือเหลียนทำร้ายบาดเจ็บแต่ได้รับบาดเจ็บจากผู้นำเต๋านิกายปฐพีที่เข้าสู่ทางมารเช่นนั้นก็ยังถือว่ารอดพ้นการไล่ฆ่าจากจือเหลียนได้ หากเจอเข้ากับเต๋ามานิกายปฐพีแล้วระดับต่ำกว่าขั้นสามฝ่ายเราคงเหมือนสุนัขแก่สวีชีอันคิดในใจ หนึ่งชั่วยามต่อมานักบวชเต๋าจินเหลียนก็ส่งกระแสจิตหาทุกคนถึงแล้วต่ำลงไป100ลี้น่าจะเป็นจุดที่หมายเลข5หายตัวไป ข้ายังคงเชื่อมต่อกับชิ้นส่วนหนังสือปฐพีไม่ได้ ทุกคนพุ่งทะลุเมฆทะยานลงไปยังพื้นดิน พื้นดินเลือนรางพลันชัดเจนขึ้นสวีชีอันเห็นเมืองขนาดใหญ่อยู่ทางทิศตะวันออกใจกลางเมืองนั้นยังแบ่งออกเป็นหมู่บ้านและเขตต่างๆมากมาย ทั้งสี่คนลงจอดในป่านักบวชเต๋าจินเหลียนและชูหยวนเจินเข้าฌานเพื่อฟื้นฟูพลังปราณ เหิงหยวนยืนคุ้มกันพวกเขาส่วนสวีชีอันแยกตัวไปเดินสำรวจในป่าและล่าไก่ป่าได้2ตัวกวาง1ตัว พอกลับมาถึงก็นั่งขัดสมาธิแล้วเอ่ยถามพวกเจ้ามีใครพกหม้อมาด้วยหรือไม่ ข้าเอามา ชูหยวนเจินลืมตาขณะกำลังจะลุกเดินเข้าไปในป่าใกล้ๆเพื่อหยิบหม้อก็เปลี่ยนความคิดในเมื่อสวีชีอันรู้ถึงการมีอยู่ของชิ้นส่วนหนังสือปฐพีก็ไม่จำเป็นต้องซ่อนมันแล้ว ดังนั้นจึงนำชิ้นส่วนหนังสือปฐพีออกมาก่อนจะหยิบหม้อออกมาทั้งสี่คนก่อไฟสองกองเพื่อใช้ต้มน้ำซุปและย่างเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นระบบใดหลังใช้พลังล้วนต้องบำรุงร่างกายเพื่อฟื้นฟูเนื่องจากร่างกายไม่สามารถสร้างพลังงานจากอากาศได้ ข้าเอาเหล้าติดมาด้วย ชูหยวนเจินหยิบเหล้าออกมาอีกสองไหกินพร้อมเนื้อย่างและซุปเนื้อพลางอธิบาย ตอนเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ของสองอย่างที่ต้องนำไปด้วยหนึ่งคือเครื่องมือทำอาหารสองคือกระดาษชำระ สวิชีอันยกขวดขึ้นมาพร้อมเลิกคิ้วและพูดยิ้มยิ้มตอนนี้เพิ่มเป็น3อย่างแล้วผงปรุงรสไก่ ชูหยวนเจินพยักหน้าเห็นด้วยทันที สวีหนิงเยี่ยนสุดยอดไปเลยน่าสนใจมาก ชูหยวนเจินไม่มีข้อบกพร่องแต่ข้ารามือไม่ได้ต้องคิดหาวิธีทำให้เขาตายไปเสีย ทั้งสองยิ้มสบตากัน หลังจากกินอิ่มนักบวชเต๋าจิเหลียนก็นำกิ่งไม้แห้งมามัด รวมกับเส้นผมสีขาวจากนั้นจู่ๆใบหน้าเขาก็แข็งค้างไป ศาสดาพยากรณ์คนนั้นเล่า ได้ยินเช่นนั้นสวีชีอันก็สีหน้าแข็งทื่อเวรแล้วจงหลีล่ะ ข้าจำได้ว่าตอนลงจอด นางยังอยู่ข้างๆอยู่เลย จากนั้นก็ไม่รู้ว่าลืมนางไปได้อย่างไรสวีชีอันหน้าซีดเผือด น่าจะอยู่แถวนี้ทุกคนไปตามกันด้วยกันต้องหาให้ดีแล้วก็รีบหาด้วย นักบวชเต๋าจิเหลียนกล่าวเสียงขรึม เรื่องนี้เร่งด่วนกว่าการช่วยชีวิตหมายเลข5บางทีหมายเลข5อาจไม่เป็นอะไร แต่กับศาสดาพยากรณ์หากช้าจะไม่ทันการ เหิงหยวนไม่เข้าใจระบบโหรจึงเอ่ยถามจะเป็นอย่างไร สวีชีอันตอบเสียงจริงจังจะหนาวน่าดู นักบวชเต๋าจินเหลียนพยักหน้าไม่พูดอะไร ทั้งสี่รีบแยกย้ายกันหนึ่งเคอต่อมาสวีชีอันก็พบตัวจงหลีตอนที่นางลงจอดดันตกลงไปในหลุมลึกจากนั้นสตรีผู้นี้ก็ย่อตัวไม่ขยับเขยื้อนอยู่ในหลุมลึกนั้น จนกระทั่งสวีชีอันออกตามหาและได้ยินเสียงของเขาจงหลีจึงปีนขึ้นมา ข้างกองไฟจงหลีนั่งกอดเข่าหันหลังให้ทุกคนไหล่สองข้างบอบบางแผ่นหลังแสนอ้างว้าง ข้าไม่ได้ตั้งใจจะลืมเจ้าจริงๆหายโกรธเถอะนักสวีชีอันขอโทษพลางอธิบายข้าแค่ไม่ทันระวังจึงหลงลืมไปนะ จงหลีนั่งกอดเขาอยู่ตรงนั้นไม่สนใจเขา ชูหยวนเจินกระดกลิ้นดังเตาะรับชมละครตรงหน้าด้วยรอยยิ้ม ใต้ซือเหิงหยวนประสานมือและเอ่ยอย่างไม่เข้าใจบริเวณนี้ไม่มีอันตรายเหตุใดประสบจงถึงไม่ออกมาเล่า ไม่มีอันตรายต่อท่านเท่านั้นจงหลีกล่าวเสียงเบาจากประสบการณ์ที่ผ่านมาหากเจอสถานการณ์เช่นนี้การรอความช่วยเหลืออยู่กับที่คือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดหากข้าออกมาก็จะพบอันตรายนานาประการอาจเป็นอุกกาบาตตกลงมาจากท้องฟ้าอาจเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่นักพรตชั่วหรืออะไรก็ตามเคราะห์ร้ายคือสิ่งที่ไม่อาจสืบรู้หรือพยากรณ์ได้ มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเช่น ยังไม่ทันพูดจบจู่ๆกองไฟก็ลุกโชนเศษประกายไฟชุดหนึ่งกระเด็นใส่เส้นผมของจงหลี ระวัง เหิงหยวนสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยน้ำซุปร้อนๆราดรดลงใส่จงหลีโดยไม่รู้ตัว ตอนนั้นสวีชีอันยืนขวางอยู่ด้านหน้าจงหลีจึงโบกพลังปราณซัดน้ำซุปออกไป จงหลีกอดต้นขาสวีชีอันตัวสั่นงก ชูหยวนเจินเบิกตาค้าง สถานการณ์พลันเงียบกริบ ท่ามกลางบรรยากาศเงียบงันเหิงหยวนก็ประสานมือกล่าวอย่างเวทนาประสบจงแม้โลกนี้จะมีดวงประทีปนับหมื่นก็ไม่อาจส่องแสงทะลุความมืดมนรอบกายเจ้าอมิตาพุทธ นักบวชเต๋าจินเหลียนและชูหยวนเจินก็ประสานมือตามแล้วกล่าวว่าอมิตาพุทธ ท่านนักบวชท่านเป็นลูกพี่ของสำนักพุทธเอ่ยนามพระพุทธเจ้าทำไมกันแม้จงหลีจะน่าสงสารมากแต่ข้าก็อยากหัวเราะหน่อยๆสวีชีอันแอบขำในใจ เขาเอื้อมมือไปลูบศีรษะจงหลีเป็นเชิงปลอบโยน เมื่อครู่ตอนลงจอดข้าพบว่าฮวงจุ้ยรอบๆมีปัญหามีสุสานขนาดใหญ่อยู่ใต้ภูเขาทางทิศใต้จงหลีกล่าวเสียงเบา